สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับพาขี่จักรยานเลาะเนาะพี่น้อง หาย่านางครับ มาใส่ซุปหน่อไม้เนาะ ไปนำแม่แล้วครับผมแม่ไปแล้ว ไปจักรยานมาครับก็ร้านครับคุณครับร้าน ไปครับพี่น้องครับมาเก็บใบย่านางครับผม ไปยังบัน ไปแล้วครับผมร้าน
อันตอนลูกสองไหม
ฮะ
ไอ้เหี้ยตัวยังนี่
ไปไปเจ้าพ่อ ไปครับผมหาใบย่านางครับผม
เอาไปก่อนนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วพี่น้อง เมื่อยแล้วครับ คุณแม่ไปฝนละ
บอกเลยเหรอ ยังไม่ได้ต้องขอเรียกคะแนนกันนะตัวไหน
โอ้ยปันบุกนเอาหาดิไปแล้วปัน
ฮะ
หาดิ
อ้าว โอเค
ไปพี่น้องครับ
ขาดมันว่า
ไปแล้วครับผมมัน สายซิ่งครับสายซิ่ง โอ้ลุยดี นี่ครับแม่ เดี๋ยวมานำแม่เนาะ หลังฟ้าหลังฝนนะครับ ประมาณนี้แหละครับ คุณแม่ครับ ยังไงแม่ คืออยู่ได้ไหม
หาไปหาอันนี้พร้อมบ่มีพอหาจะใครจะจำนำบ่
ครับ ครับแม่ครับกำลังเก็บใบยะนางอยู่ครับผม ใบยะนางเพชรยังกินกันไหม
ซุปหน่อไม้ครับ
ซุปหน่อไม้ครับ บรรยากาศ หลังฝนนะพี่น้อง ฝนตกเพิ่งจะหยุดครับผม ครับ อากาศหลังฝนครับผมประมาณนี้แหละครับ นี่ก็เป็นป่าอ้อยเพิ่นเนาะครับ มีสหายผมอยู่ เฮ็ดหยัง
ไปรองเท้าไหม
เอาเขาเป็นหยัง
รองเท้าไหม มันบ่แม่น
โอ้ผมพี่น้อง ฝ่าห่วงทางผุนครับ มีสหายมาแล้วครับผม
เอาไปนั่งตรงนั้นไป ยองมันเป็นเขียวเร็ว
ใช่ไหมนั่งไหม เก็บตั้งสี่บ่
โดดจ้องลงอย่างเงี้ยดูครับ
ตัวไทยคลิป
ใบนี่ครับใบนี่ไงดู
เฮ้
จ้องลงนี่จ้องลงหินอยู่ที่ แม่ถือใบยังไงใบนี้
โอ้ น้ำเปียกโทรศัพท์เบิดเลย ครับพี่น้องครับหลังจากฝนตกแล้วครับ บรรยากาศประมาณนี้แหละครับผม ครับนี่หลาน พันดำนะครับ อันนั้นก็ ฟ้าครึ้มเพื่อนนะครับทางผม เห็นบ่ครับทางผมฟ้าครึ้ม
นั่งดู
บ่ฮู้ว่าเห็นบ่เนาะมืดแจ้ง ครับผมเดี๋ยวเก็บยานางต่อครับ เกือคือปั่นจักรยานมาเก็บนะครับ นี่ขั้นของผมปั่นมาเนาะ อันนี้ขั้นของแม่ครับอันนี้ขั้นของหลานนะครับพันดำครับ แม่กำลังเก็บยานางอยู่ครับ ยานางซุปหน่อไม้ครับผมมาแรงครับ โอ้ สหายครับไปพุ่นแล้วครับ โอ้สองโตเลยครับ
เออคนที่จะโดน
โอ้พี่น้องฟ้าครึ้มไหม ครับพี่น้องครับฟ้าครึ้มครับบรรยากาศ หลังฝนครับพี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศบ้านเฮาประมาณนี้ครับ ฟ้าห้องทางฝนครับ นี่แม่เก็บยานางครับผม เดี๋ยวเก็บยานางอยู่เนาะ ได้ลายหลับไปยาย
หลายเนาะ
ครับ โอ้เสียงฟ้าห้องไหมแม่ ดับ
ครับ
พันดำครับ
ครับ
เป็นยังครับ
ปั่นจักรยานเลยนะครับ
มีประโยชน์ป่ะครับนี่
บ่มีครับ
<laughs> ไม่มีครับปั่นเล่นสุดยอด โอ้มีแต่ใบยะนาง
มีหยังหลาย
นี่ครับใบยะนางครับหลายครับ นี่แต่ใบยะนางนะครับ
มันถึงมีแต่ใบ
โอ้นะครับสุดๆพุ่นเลย
โอ้ยมันอยากเอาใบนี้
นี่ครับพี่น้องครับอันนี้ก็ต้นคูนเนาะ ต้นคูนครับ จึงคูนนะครับที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอาไว้เคี่ยวหมากเนาะพี่น้อง ได้แล้วไหมได้แล้วบ่
หาผักหาเห็นนะหาผักยังสิ
ผักยัง
ไปหาใจยังหนูเด้อ
ใส่โดก็ได้ ใส่ท้ายโดละ
เจ้าพี่ดำมาได้
พี่ดำใส่ท้ายอยู่ข้างหลัง
นี่ไม่ไทย
นี่
มันเดียวอยู่หัวเด้ดอก
ใส่ยะ เนี่ยแม่น้ำหนาเลย
เดี๋ยวป่ะเดี๋ยวป่ะเดี๋ยวป่ะ
ไปแล้วครับแม่ กลับแล้วแม่ กันดำครับพานดำครับ ตัวจักรยานนะวะ เดี๋ยวผมกลับบ้านกันครับผม ไปผมกลับบ้านกันครับผม พี่น้องครับ ผมวันได้เศร้าครับนี่เศร้าอยู่ครับไม่อีกเหรอ ฝนก็ได้ น่ะเพิ่นก็ไถนาเนาะหมู่ผมไถนาอยู่ ฟ้าแหลมมากแล้วครับฝนตกคุณนะ ฟ้าครึ้มแล้ว คุณนะฟ้าครึ้มโอ้ฟ้าเหลี่ยม แล้วนะครับ นะครับพี่น้องครับแม่กำลังอูหน่อไม้ครับโอ้ลืมเปิดแฟลช ครับโอ้แจ้งจางปางเลย อูหน่อไม้ยังใหญ่ซุปบ่
สรุป
ซุปติ ซุปหน่อไม้ครับผมซุปหน่อไม้แม่กำลังไอ้อูอยู่แล้วครับ อูใส่ใบน้ำยังใบยะนางบ่
น้ำยานาง
น้ำใบยะนางครับ โอ้คนเห็นเลยพี่น้อง หอมครับหอมกรุบเลยครับ คือการอูหน่อไม้พี่น้อง นี่แม่ครับเชฟครับผม อูนี่ครับกับอูแล้วแล้วครับพี่น้อง อูแล้วทาซุปอย่างเดียวเนาะ
ต้มน้ำปลา ต้มน้ำปลาร้าใส่ น้ำปลาแดกใส่
น้ำปลาร้าครับผม น้ำปลาแดก
มันน้ำยานางแม่เอาน้ำยานางอันนี้ใส่ให้มัน ข้นๆ
อันนี้น้ำปลาร้ากับไอ้น้ำยานางผสมกันครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เลย ใบยะนางกับใบย่างที่เก็บบางแรงเนาะ ใบยะนางที่เก็บบางแรงครับผม นี่นะครับ แซ่บๆครับพี่น้องโอ้ควันไหลครับ นะครับพี่น้องครับ นี่คือซุปหน่อไม้ครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ อันนี้ก็ อูแล้วนะครับหน่อไม้คนนี้เห็นเลยตัวนี้ ก็อูหน่อไม้เฮาครับ นี่ก็ใส่ต้มยะนางเนาะต้มใบยะนางกับน้ำปลาร้าครับใส่น้ำกันเลยครับ นี่น้ำปลาร้าครับตักใส่แล้วครับใส่แล้วก็คนๆจังซี่เนาะ
คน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  เดี๋ยวมันเย็นเย็นแต่หากแต่ว่ามันเย็นแล้วเขาจะสุก กินมันเขาก็ เวลาแม่สุกมันตรงตัดโตแล้ว
อีพอแล้วยืนเบิ่งรถไทยเลยครับนี่ ครับผมวันนี้ก็เฮ็ดหยังแม่
เผาพริก
นี่กะเพราพริกเนาะพี่น้องอันนั้นก็แล้วน้ำเนาะน้ำปลาแดกก็แล้วแล้วนี่ก็เหลือแต่ท่าเองยังก็เผาพริกครับพี่น้องครับ
ไปเตรียมซุป
เผาพริกเตรียมซุปแล้วพี่น้องเราก็ต้องเปียๆเลย พริกจึงแดงๆเลยพี่น้องนะพริกสดป่ะครับ สดอยู่บ่ยาย
สด
แม่สดอยู่บ่
บ่
อ้าว
พอแล้ว
ยาอย่าสดกับลูกกระเต่าตรงนี้ <laughs> นี่ครับพี่น้อง
เนี่ยมันเลี้ยวเลี้ยวเบิดเนี่ยเหลือแต่เตรียมซุปมันล้าง
บรรยากาศหลังฝนตกนะพี่น้องที่เรา ครับ ฟ้าห้องนะเพียงๆอยู่บึ้มบึ้มบึ้มอยู่ แม่ไปไหน
แม่ไปเบิ่งเงินใบตุ้ม
เบิ่งใส่ มีอยู่บ่ แม่ก็นั่งเบิ่งแบบตูมครับพี่น้องครับผมจะเบิ่งพริกมีทาแม่เนาะ เอาเสร็จแล้ว นี่ครับอันนี้พริกอะ เรียบร้อยแล้วครับพริกย่างแล้วแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่เราเตรียมซุปครับผม น้ำปลาร้าครับจะเทใส่กับซุปหน่อไม้เนาะ ซุปใส่กันแล้วพี่น้องไอ้ยังก็ไอ้ต้มน้ำปลาร้าเนาะ เขาครับ
โอ้ย
เอาใส่ละของแม่นบ่ <laughs> เนี่ยครับนี่
ตาเขามันบ่เบิ่งหมกลูก
เนี่ยหนึ่งเขานะหนึ่งเขาก้อนที่ซุปหน่อไม้เนาะพี่น้อง
โอ้ย
หนึ่งเขาก้อนที่ซุปหน่อไม้ครับอันนี้คือ จังไอ้น้ำปลาร้าแล้วน้ำปลาร้าใส่กับน้ำหน่อไม้ไอ้ซุปน้ำไอ้
น่าละ ซุปหน่อไม้
ใบยะนางนะ แม่กำลังนึ่งเขาอยู่
เอาข้าวเย็นใส่ก่อน
ข้าวเหนียวนะครับหนึ่งข้าวเหนียวครับผมนี่ข้าวเย็นเบิ้ง
ก็ไม่อยู่เดียว
เบิดแล้ว
ข้าวเย็นนะเสร็จแล้วครับ นี่แหละพี่น้องครับกับข้าวบ้านเฮากินยังก็ได้ครับ บ่มีเนื้อกินผักก็ได้พี่น้องครับแจ่วตำแจ่วลวกผักก็ได้ครับพี่น้องบ้านเฮา อันนี้ก็คือเชฟดำแม่นไอ้พานดำครับ
เชฟดำครับผมรอบหนึ่งเคยทำอาหารแล้ว
พานดำครับอันนี้พานดำเนาะ
เชฟดำ
เป็นพานที่แบบว่าไอ้หากินบ่ค่อยหมานมันได้ครับพานครับ
หมานครับหมานครับหมานหมานยังไปเสื้อครับยังไปเสื้อตากล้องครับ ตากล้องก็แค่คนเบาหยาก็ซื้อครับ
เถียงครับพี่น้องครับเถียงเก่งๆครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องเดี๋ยว ครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาเบิ่งเนาะพ่อเฮ็ดหยังเนาะ เมื่อกี้ผมถือพ่อถือไม้ไปจักพ่อเฮ็ดหยังบ่ เฮ็ดหยังพ่อ
พ่อเตียวเตียงตัวนั้นมาก
โอ้ มาใส่นี่บ่
นี่ควบเงา
พ่อกำลังสิเตรียมจับซอยตานี่
ของเตียง พอดีกัน
เตียงไว้อย่างลูก
พอดีกันเลย
เฮ็ดเตียงว่าซั่น
เตียง
เตียงตัวนั้นน่ะ
มาใส่นี่
พอดีกันเลยนี่ความยาวของมัน
ต้องตีไม้ไว้
ความสั่นกับสีอยู่วางซ้ำนี่
เตียงตัวเตียงหน้าครัวน่ะ
นี่ เตียงอยู่เตียงนั่นหน่อยนะ
โอ้
กะสีซ้ำนี่ยาย ความกว้างของมัน
ก็เฮ็ดไอ้เตียงเนาะ พันดำครับ
ฝังหลักใส่นี้
สวัสดีครับ
เอาคลิปนี้ก็สนิทนะพี่น้องเนาะว่าแม่เฮ็ดซุปหน่อไม้ครับบ่ได้ถ่ายไว้เนาะเพราะว่าฝนมันตกเนาะผมปิดเครื่องไว้เนาะ ฝนตกฝนก็เพิ่งหยุดตกมาหั่นนี่ครับ ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเบิ่งนะครับว่าผมจะพาเพจหยังครับผม คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ